สวัสดีครับ ผมเวนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับยืดมวยปล้ำรีวิวนะครับ วันนี้ขออนุญาตที่จะ ข้าม หรือว่าลัดคิว จากเดิมนะครับที่เคยสัญญากันไว้ว่าจะมารีวิวกางเกง เอ็ม เอ็ม เอ ให้ได้ชมกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับลัดคิวเล็กน้อยนะครับสำหรับกางเกง เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยผมจะ รีวิวให้ชมแน่นอนครับเร็วๆนี้นะครับประมาณน่าจะอีกไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตรีวิวเสื้อสามตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่า มันมีอยู่ในสต็อกนะครับมีอยู่ใน วาย เอ็ม พี สต็อกของเรานะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมหลังจากที่ผมรีวิวไปแล้ว คุณรู้สึกว่า เฮ้ยชอบ โดนอยากได้อะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะสั่งซื้อ ได้ทันทีแล้วก็ได้ของภายในสามวันเลยเพราะว่ามันมีอยู่ในสต็อกของเราแล้วผมก็เลยขออนุญาตรีวิวก่อนนะครับสำหรับแฟนๆ เอ็ม เอ็ม เอ รออีกไม่นานนะครับผมรีวิวแน่นอนครับช่วงนี้ก็ฝึกซ้อม เอ็ม เอ็ม เอ บ่อยนะครับใส่เกงบ่อย บ่อยขึ้นครับ <laughs> โอเค เสื้อสามตัวที่จะรีวิวกันวันนี้นะครับ มาดูตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกเป็น เสื้อ Sheamus Hooligan Brogue Kick นะครับตัวนี้ Brogue Kick ตัวนี้ เป็นเสื้อเชมัสตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่น้าเชน้าเผือกของเราเนี่ยใส่ นะครับสำหรับตัวส่วนตัวผมชอบมากนะครับเพราะผมว่ามันสวยมากทั้งดีไซน์ ลายแล้วก็สี เนื่องจากว่าคอมวยปั้มเนี่ย คงจะเบื่อกับเสื้อสีดำแล้วนะครับเอะอะก็ออกมาแต่เสื้อสีดำเชมัสก็ใส่ออกมาเป็นสีเทาเป็นเทาเข้ม แล้วก็ลายนี้ชอบมากสวยมากเป็นการ สรรเสริญท่าไม้ตายหลักๆของเชมัสณตอนนี้คือ Brogue Kick นะครับผมแกะมาให้ดูเลยแล้วกัน เนื้อผ้าก็ หนาครับ ก็มีความหนา เท่าๆกับ ตัวอื่นนะฮะ นี่คือลายด้านหน้านะครับเป็นลายรอยเท้า ของเชมัสนั่นเอง นะครับสังเกตให้ดีว่าคนออกแบบนี่ ออกแบบได้เท่มากครับกราฟิกคำว่า Brogue Kick นะครับขออนุญาตนะครับ Brogue Brogue Kick ออกแบบเป็นลายรอยเท้านะครับ Brogue Kick นะครับ ตรงกลางของรองเท้าก็จะเป็นคำว่าเชมัสนั่นเองโอ้ไม่รู้จะถือยังไง ก็จะเป็นคำว่าเชมัสตรงนี้นะครับ ด้านบนเป็น สีแดงด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะครับ ด้านหลัง เขียนว่า over the teeth and past the gums head up hooligan here it comes hooligan มาแล้วนี่นะครับนะครับเหมือนที่เชมัสใส่ทุกประการนะครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงแขนก็จะมีลายฮูลิแกนนะครับสัญลักษณ์ ของฮูลิแกนผมจะ ทำให้ดูนะครับ อยู่ตรงแขนนะครับ แดงดำนะครับเป็นฮูลิแกนนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไซส์ ไซส์ M ไซส์ M ปัจจุบันเนี่ยเสื้อฮูลิแกน Brogue Kick นะครับของเชมัสนะครับ เหลือไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะครับไซส์ L นี่หมดเกลี้ยงแล้วนะครับตอนนี้ นี่คือเสื้อเชมัสนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวต่อไป อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเหมือนกันพอดีผม พอดีทำ โรงงานที่จีนทำออกมาน้อยมากนะครับ ผมบังเอิญไปเจอมาชอบก็เลยเอามาลงในสต็อกของยืดมวยปล้ำนะครับ นั่นก็คือเสื้อของ อาเซียของเรานะครับแชมเปี้ยน World Heavyweight คนล่าสุดนะครับอัลเบโต เดลิโอนั่นเองนะครับ อาจจะเห็นว่าเสี่ยแกไม่ค่อยใส่เสื้อนะครับเอะอะก็ถอดเสื้อมาแล้วก็มีเพียงผ้าพันคอ ผูกกันอายมาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเสื้อของเขาก็มีเหมือนกันครับ เสื้อเขาก็มีเหมือนกัน เสื้อเนี่ย เป็นเอ่อ ผมแกะให้ดูนะครับมาจากโรงงานเดียวกับของเชมัสเลยนะครับ ฉะนั้นคุณภาพในการพิมพ์ลายอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณภาพดีเนื้อผ้าก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ามันเป็นพิมพ์ทองเลยนะครับสกรีนทองค่อนข้างดีเป็นทอง เป็นทองแบบ เห็นไหมฮะเป็นทอง ทองสะท้อนแสงเลยแหละ นะครับถ้าโดนแสงก็อาจจะปิ๊งปรังเข้าตาคนก็นึกว่าใส่ทองเขียนว่า Original Alberto Del Rio นะครับ นะฮะ Product Mexico ครับข้างล่างก็จะเขียนบ่งบอกถึงสัญชาติของ Alberto อาเซียของเรานะครับว่าเนี่ยมาจากเม็กซิโกแท้ๆเลยนะครับ ก็ดูหรูหราฟู่ฟ้าไฮโซ สมก็เป็น Alberto Del Rio นะครับ เป็นรูปมงกุฎนะครับสีทองส่วนด้านหลังนี่ สวยมากครับด้านหลังเป็นโลโก้ของเขาเลยครับสีทองพิมพ์ทองล้วนๆเลยครับ Alberto Del Rio นะครับ Alberto Del Rio ในกล้องจะกลับซ้ายไปขวานิดนึงนะครับ สวยมากครับตัวนี้ด้านหลังนี่สวยมาก นะครับ นี่คือตัวเต็มๆ ตัวนี้ไซส์ L นะครับ ใช่ไหมไซส์ L ใช่สิ ไซส์ L นะครับ นี่เป็นของ Alberto Del Rio นะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ใน ยืดมวยปล้ำสต็อกเหมือนกันนะครับ อันนี้มีไซส์ อ่า L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ M นะครับ ไซส์ S ก็ หมดเกลี้ยงเหมือนกันครับตอนนี้ เอ๊ะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ เหลือไซส์ M กับไซส์ L นะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ก็หมด เหลือไซส์ Alberto Del Rio นี่เหลือไซส์ M กับ L นะครับ M กับ L เท่านั้นนะครับ ก็ผ่านไปสองตัวแล้ว ตัวสุดท้ายที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> ผมจะเสนออีกแล้วครับท่าน เพราะว่าตอนนี้นี่จัดว่าอยู่ในขั้น rare item นะครับ เป็นเสื้อหาค่อนข้างยากแล้ว ในปัจจุบันก็คือ เป็นมันเป็นเสื้อค่อนข้างเก่า หมายถึงว่าไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเสื้อเก่าไม่ได้หมายถึงว่ามัน มีหยักใยขึ้น แต่ว่า มัน ทำออกมานานแล้ว เป็นลายที่ออกมานานแล้วนะครับ เป็นรุ่นเก่าๆที่เขากำลังตามหากัน ก็ไม่ค่อยมีที่ไหนเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกโรงงานหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยมีที่ไหนเหมือนกัน นั่นก็คือเสื้อของ จอห์นซีนาครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ซีน่าใส่สมัยแบบ สุดซ่าเลยครับ ตอนนั้นแรปโยมากๆ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้ในสต็อกมีไซส์ M กับไซส์ L นะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ไซส์ M กับไซส์ L เท่านั้นเหมือนกันนะครับ ในโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นคนละโรงงานกับเมื่อสักครู่นะครับ จอห์นซีน่านะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยจอห์นซีน่าเปลี่ยนเสื้อไปหลายรุ่นหลาย แบบหลายยุคแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย บางทีอาจจะหลงหูหลงตาแฟน แม้กระทั่งแฟนจอห์นซีน่าด้วยซ้ำก็ยังอาจจะงงว่า เออ จอห์นซีน่าใส่ยุคไหน แต่ตัวเนี้ย แปลกนะครับ แปลกมาก เพราะว่า หนึ่งก็คือไม่ได้เป็น pattern ของจอห์นซีน่า ไม่ได้มีรูปหน้าจอห์นซีน่า ไม่ <coughs> ได้มี โลโก้อะไร นอกจากคำโปรย สามคำ ซึ่งเป็นวลีเด็ดของซีน่านะครับ เป็น เหมือนคำขวัญของเขา นะครับ สามคำจำให้มั่นนะครับ แล้วก็ ความสวยงามของเสื้อตัวนี้อีกประการหนึ่งก็คือ ด้านหลัง แต่ว่าผมให้ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้า ด้านหน้าก็คือสามคำจำให้มั่นของซีน่าเขานะครับ Hustle Loyalty แล้วก็ Respect นะครับ สามคำ อยู่บน คล้ายๆ รั้วนะครับรั้วเหล็กนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับอยู่บนรั้วเหล็กอันนี้ตัวนี้ไซส์ L นะครับ ตอนนี้ที่สต็อกในยืดมวยปล้ำ <coughs> มี ไซส์ M กับไซส์ L เพราะว่ามันมีเหลือเท่านั้นจริงๆนะครับไซส์ S เขาไม่ได้ทำออกมาแล้วครับหรือว่า หรือไม่มันก็หมดเกลี้ยงตลาดแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า ในอนาคตเขาจะทำอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยจริงๆนั่นคือด้านหน้าและก็นี่ก็คือด้านหลังครับ สวยมากครับ ด้านหลังเป็นลายหมาบูลด็อกครับ คือตอนนั้นซีน่าเขาดุมากครับมาดุเลยครับเป็นแรปเปอร์ที่ดุมากครับข้างหลังก็เป็นหมาบูลด็อกสกรีนแบบอย่างสวยนะครับ สวยงามมาก หมาบูลด็อกตัวนี้ผมก็ เล็ง <coughs> ไว้เหมือนกันนะครับ ชอบมาก ครับสำหรับยืดปั้มรีวิววันนี้ก็ นำเสนอเสื้อสามตัวนะครับอย่างที่บอกนะครับเชมัส Hurricane Brogue Kick นะครับอัลเบโตเดริโอนะครับ original ตัวนี้นะครับแล้วก็ จอห์นซีนา ตัว ตัวนี้นะครับลายหมาบูลด็อกตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมีไซส์ M กับไซส์ L นะครับในสต็อก สำหรับการสั่งซื้อเสื้อในสต็อกผมจะใช้ระบบไม่มีระบบการจองนะครับก็คือจะเป็นระบบใครสั่งก่อนโอนเงินก่อนแจ้งโอนเงินก่อนก็จะได้ของไปนะครับฉะนั้นก่อนที่คุณจะโอนเงินคุณควรจะสอบถามก่อนว่ายังเหลือเสื้ออยู่ในสต็อกหรือเปล่านะครับเพราะว่าสต็อกของยืดมวยปล้ำจะต้องอัปเดตกันนาทีต่อนาทีจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ และพบกันใหม่ รีวิวกับการรีวิวกางเกง เอ็ม เอ แน่นอนครับ วันนี้สวัสดีครับ